ยังอยู่ที่เรื่องของขโมยขโจรนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังไปเนี่ยมีข่าวที่ว่าโอ้โหเข้าไปในวัดนะแล้วไปเอาทรัพย์สินของวัดคือแม้แต่ผ้าตรงผ้าไตรอะไรต่างๆเนี่ยนะเอาไปเป็นร้อยๆผืนเลย
ค่ะ อืม
ผ้าคลุมโลงเย็นก็ยังเอาไปอะแต่ในขณะที่รูปแบบเดิมก็คือการเข้าไปงัดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆรวมถึงขโมยทรัพย์สินของคนที่เข้าไปทำบุญภายในวัดก็ยังมีกันอยู่นะครับอย่างวันนี้จะพาไปดูมีทั้งที่ชลบุรีแล้วก็มีที่นครราชสีมาด้วยไปดูที่ชลบุรีก่อนนี่คือภาพกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาข้างในกุฏิ ข้างนี่คือผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะแต่เข้าไปข้างในกุฏิพระเลยอะ
อืม
ที่วัดห้วยพรมพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วก็เดินเข้าไปเนี่ยก็ไปค้นหาของคุณผู้ชมดูไปเดินดูตามจุดต่างๆเนี่ยนะจากนั้นเนี่ยตอนหลังเธอจะไปนั่งอยู่ตรงตู้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟของวัดแล้วพยายามจะงัดแงะด้วยแต่ว่ายังไม่ทันจะได้เงินบังเอิญพระสงฆ์ฮะพระรินจันทสาโรซึ่งจำพรรษาอยู่ในกุฏิได้ยินเสียงก็เลยออกมาดูเปิดประตูออกมาก็เจอสีกาคนนี้นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 18 มิถุนายนนะครับทีนี้พระอาจารย์ท่านนี้ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าตอนที่ออกมาเจอสีกาคนนี้ก็ถามว่ามาทำอะไรเข้ามาในกุฏิพระเนี่ยเธอก็บอกว่าอ๋ออีฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอยากจะมาขอน้ำมนต์ ท่านก็เชื่อก็เลยเดินไปหยิบน้ำมนต์มาให้1 ขวดจังหวะนั้นท่านบอกว่าเอ๊ะเห็นตู้บริจาคมันอยู่ผิดที่ก็เอะใจอยู่นิดหนึ่งนะแต่ไม่ได้คิดอะไรมากจนผู้หญิงคนนี้ออกจากกุฏิไปแล้วสักพักหนึ่งก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงได้เห็นพฤติกรรมครับท่านก็เลยบอกว่าโอ้โหชัดเลยมางัดแงะตอนที่คุยอยู่เนี่ยก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้มีพวงกุญแจมาหลายดอกก็คิดว่า แสดงว่าสีกาที่เจอเนี่ยแหละมิจฉาชีพแน่นอนก็เลยฝากถึงพี่น้องประชาชนรวมไปถึงวัดข้างเคียงด้วยนะครับถ้าเห็นผู้หญิงคนนี้ให้แจ้งมาได้เลยแล้วก็ฝากถึงผู้กระทำความผิดว่าอย่าทำแบบนี้อีกเพราะว่ามันผิดศีลธรรมฮะ
ค่ะนอกจากในส่วนของที่ชลบุรีแล้วไปที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างคุณผู้ชม
ครับ
ตำรวจสภ.สีคิ้วเนี่ยเข้าตรวจสอบที่มีคนเข้าไปขโมยของนะคะในมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่ตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจุดที่ถูกโจรเข้าไปขโมยเนี่ยเป็นจุดให้เช่าวัตถุมงคลค่ะเขาก็พบนะคะว่ามันมีร่องรอยการรื้อค้นจนข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายทรัพย์สินที่โดนขโมยเนี่ยนะคะก็มีกระเป๋าเงินของคนนอนเฝ้ามูลนิธิซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเงินอยู่กว่า 8,000 บาทแล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องราคาประมาณ
ครับ
7,000 บาทเหตุเกิดเนี่ยเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้เองโดยนายเลิศวิทย์ประวิงค่ะอายุ 51 ปีซึ่งก็เป็นคนเฝ้ามูลนิธิที่ถูกขโมยของเนี่ยแหละค่ะเขาเล่าว่าไอ้ตอนช่วงเช้ามืดเนี่ยตัวเองรู้สึกตัวนะสะดุ้งตัวตื่นแล้วก็พบว่ามือถือแล้วก็กระเป๋าเงินเนี่ยหายไปตอนแรกคิดว่ามียามคนอื่นแกล้งหรือเปล่าแต่ว่าสอบถามก็ไม่มีใครเห็นแต่พอเดินไปตรวจดูตู้เก็บพระก็เห็นข้าวของเนี่ยแหละค่ะกระจัดกระจายไปหมดเลยก็คาดว่าน่าจะมีคนเข้ามาขโมยนะคะทีนี้เนี่ยเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดค่ะแต่ก็ไม่เห็นตัวคนร้ายนะคะคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะรู้มุมกล้องด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
สะดุ้งมาตีสี่ตีสี่กว่าแล้วผมก็เลย ไปดูเอ้าผมก็นึกว่าเขามาแกล้งไงเขาใส่ยามมาแกล้งเอาโทรศัพท์กูไปซ่อนหรือเปล่า
ครับ
พอหันมากระเป๋าตังค์ก็หายแล้วก็เลยเดินมาเดินมาตู้ที่เห็นเขางัดผมก็เลยตกใจแล้ว
คือ เรามาตรวจแล้วเห็นรอยงัดเนาะ
ใช่เลยเนี่ยที่ตกใจมาก
อืม เขาได้อะไรไปบ้างครับ
อันนี้พระได้อะไรไหมป้า ยังไม่มีใครเช็คครับแต่ของผมมาได้ก็โทรศัพท์ไปกระเป๋าตังค์ไปแล้วครับ
ครับ อืมกระเป๋าตังค์มีเงินเท่าไหร่
7-8 พันครับ
โอ้7-8 พันเนาะ
ดีนะที่มะนาวอาทิตย์นี้ที่
คิดว่าคนร้ายน่าจะมากี่คน
มันไม่รู้อะไรเลยนะพี่
เนาะ
แบบเหมือนกับว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าผมหลับได้ไงขนาดนั้น
อ่าอ่า
ของพวกนี้อยู่ใกล้ผมมากเลย
ครับ
ปกติใครเดินมาผมจะได้ยินหมดอ่ะ
อืม
มีเมื่อคืนนี่แหละ
ทีนี้ถึงแม้ว่าในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะไม่เห็นหน้าคุณผู้ชม แต่คนร้ายเนี่ยมันก็ตกม้าตายเองนะ นี่เห็นหน้าชัดเจนเลยเพราะอะไรครับ โจรที่ขโมยโทรศัพท์ไปเนี่ยดันเอาโทรศัพท์โทรไปวิดีโอคอลป่วนญาติของเจ้าของโทรศัพท์ที่อยู่ต่างจังหวัดตั้ง10 กว่าราย แล้วโอ้โหมีนิสัยแบบขี้หลีนะคุณผู้ชม
อืม
โทรไปเนี่ยถ้าเจอคนรับเป็นผู้หญิงจะพูดจาจีบเกี้ยวพาราสีฮะแต่ถ้าเจอว่าเป็นผู้ชายตัดสายทิ้งมันเลย
ค่ะ อือหือ อืม
ทีนี้ญาติที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเจอคนนี้วิดีโอคอลมาจีบเขา เขาก็เลยอัดวิดีโอไว้เลย
อืม
ซึ่งวิดีโอนี่แหละเห็นหน้าตาคนร้ายชัดเจนนะครับ ทางผู้เสียหายท่านเมื่อสักครู่คุณเลิศวิทย์เนี่ยเขาก็เลยได้คลิปจากญาติผู้หญิงคนนี้ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจเพื่อระบุตัวบุคคลจะได้ตามจับมาดำเนินคดีได้ต่อไปครับ